ทำฟืนเหรอพ่อเนี่ย
ปัจจัยพื้นนะ
ไม่ใช่ฟืนเหรอ
อืมวัตถุดิบวะเนี่ย
วัตถุดิบ
อืม
ไม้เนี่ยนะ
<laughs>
เฮ้ย
ไอ้วัตถุดิบอะ
กินได้เหรอพ่อ
กินอะไรกันเนี่ย
ไม้กินได้ดิงั้นน่ะ
ไม่กินไร
โอ้
นี่
นี่คุณผู้ชมวัตถุดิบเราวันนี้นะครับ
อืมนี่
เป็นไม้อีกแล้วครับผม
ไม่กินไรไม่กินไร
ผมนึกว่าฟืนไม้อะไรพ่อเนี่ย
ไม่กินไรเป็นเนี่ยจะก้านอ่ะ
จะคาน
เออ
โอ้จะคานพอหนังแก่ออกแล้วก็จะเป็นอย่างนี้พ่อไหนอันที่หนังแก่ยังไม่ออกนี่เทียบกัน นี่เทียบกันอันนี้น่ากินขึ้นมาเลยคุณผู้ชม
น่ากิน
นี่มันจะเหมือนไม้ไง <laughs> ตัดยากหน่อยนะครับ ใส่จักขานลงไปเลยคุณผู้ชม ไม้กินได้ของเรานะครับ
ไม่กินได้
นำลงไปต้มอย่างนี้เลยนะครับปิดฝาไว้ครับอันนี้นานไหมพ่อต้มนานไหม
ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่า
ครึ่งชั่วโมงกว่าเลยเนาะอ๋อเอาจนแบบมันเปื่อยเลยนะ
เออไม่กัน เออเปื่อยเลย
โอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับคุณผู้ชมครึ่งชั่วโมงผ่านไปครับ
อร่อยอู้
ต่อไปใส่น้ำปองนะครับผม อืม อืม หอมแขกกับมะเขือเทศครับ
ปิดฝาไว้นะครับ
ไปพ่อเดี๋ยวเปิดดูกันครับ โอ้นี่ไง
เออ
นี่ อืมสุกแล้วนะพ่อเนาะอย่างเงี้ย
สุกแล้วสุกแล้ว
เทใส่ถ้วยตักใส่ถ้วยครับ โอ้กลิ่นหอมมากคุณผู้ชม ดูไม้กินได้ของเราครับนี่โอ้โหเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยคุณผู้ชม ไม้กินได้ครับผมโอ้ยหมดแล้วเนี่ยพ่อ
โอ
โอ้้ยถ้วยหนึ่งแกงถั่วแปบใส่จักคานนะฮะ
ไหนน้องไม่เนี่ยไม่กินอะไรเนี่ย
เอาลองไม้เนี่ยไม้กินได้เนี่ยที่จะกินแล้วเนี่ยครับตรงเปลือกมันเนี่ยเนี่ยพ่อดูหน่อยใกล้ๆเนี่ยอย่างเงี้ย
นี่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  นี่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 
เผ็ดแน่นอนเนี่ย เผ็ดไหม
มันมันไม่กลิ่นหอมนะเผ็ดเผ็ดมาเดี๋ยว
หอมเหรอ เผ็ดนิดหน่อย
มันมันเผ็ดช้าช้ามันเหมือนพริก
ชาลิ้นชาลิ้นใช่มันจะเผ็ดชาชา
อืมใช่ อืม
จักขานจักขาน
ข้าง
แต่ว่าคุณผู้ชมเรียกไม้อะไรครับ อืมนางปองพ่อนางปอง
อืม อืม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 
อันนี้อันนี้คือแบบเปื่อยแล้ว
อืมแล้ว
เนี่ยมันจะออกใสๆเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ไม่เหนียวนะครับเนี่ยเห็นไหม
อืมอืม
อื
อืม
อ นี่หนัง จักขานอันเนี้ยผมว่ามันอ่อนดีมากเลยอะถ้ามันแก่มากไอ้เปลือกมันจะไม่ค่อยหนานะครับเนี่ย
คืออะไร อืมอืมนั่น
แล้วก็ไอ้ขาวๆไม่ค่อยมีความอร่อยมันก็อยู่ตรงขาวๆเผ็ดๆมันเนี่ยแหละ
อืมนั่น
นี่เห็นไหม
อืมอย่างนี้ออกมานี่
เนี่ยเห็นไหม นี่แหละครับนี่แหละครับจักขานความอร่อยมันอยู่เนี่ยแหละครับ
อืม อืม
เผ็ดๆนะครับคุณผู้ชม
อืม